วนเลยทุกคนช่วยกันดูภาพนี้และช่วยกันตัดสินใจหน่อยว่าแตงโมถูกผลักหรือโดดลงไปเอง รอดูทีละภาพนะ บอกเลยงานนี้ไม่ต้องนอนไม่ต้องกินข้าวกันแล้ว นี่ไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวดูอีกภาพ โห เห็นภาพนี้แล้วขนลุกเลย ทุกคนลองดูสิ ว่าแบบนี้สันนิษฐานกันว่าโดนผลักหรือโดดลงมาเองกันแน่ ส่วนตัวของ mcwonderda สันนิษฐานว่า นี่คือขา นี่คือมือใช่ไหม ลักษณะแบบเนี้ยถูกผลักโยนลงมาหรือเปล่า และชาวเน็ตล่ะคะ คิดเห็นยังไง ช่วยกันผลักดันประเด็นนี้ อย่าให้เงียบเด็ดขาด คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่เนี่ย คือการทวงคืนความยุติธรรมไม่ให้แตงโมตายแบบสูญเปล่า และที่สำคัญที่สุดเป็นการเด็ดดอกไม้ให้สะเทือนดวงดาว เพราะผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้จะต้องรับผิดชอบอย่างสาสม ความเหนื่อยความทุ่มเทของพวกเราไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mcwonderda ด้วยนะคะ มีหลักฐานอีกเพียบค่ะ ลุย ไม่ต้องนอนมันแล้ว เราจะสู้จนกว่าจะคืนความยุติธรรมให้แตงโมให้ได้